เบื้องหน้าที่เขาถ่ายทอดออกไปอ่ะในโซเชียลมีเดียกับเบื้องหลังในชีวิตจริงในครอบครัวเขาอาจจะ อาจจะมีภาวะกดดันบางอย่างอยู่ก็ได้ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือแม้กระทั่งชีวิตที่สวยงามในโซเชียลมีเดียอาจจะไม่ได้ เป็นแบบนั้นในชีวิตจริง แล้วเราจะรู้ได้ไง ว่าคนไหนที่ เอ่อเหมือน ใช้ ใช้อิสรภาพ ของตัวเองในทางที่ผิดหรือถูก อ่าก็ วันนี้นะครับ คือในเรื่องของโรคจิตแล้วก็โรคประสาทในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยก็มีการอธิบายเนาะแต่ว่าในสภาวะสังคมที่เป็นอย่างนี้เนี่ยคุณนิวก็ขอขออนุญาต เรียกว่าแชร์แล้วกันเนาะแชร์เป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแล้วกันว่า ถ้าเรารู้เท่าทัน กิเลสของมนุษย์เนี่ย รู้เท่าทัน ภาพมายาต่าง